สวัสดีครับ ผม Doon จากช่อง Doon DooBody นะ ในคลิปนี้ผมจะแนะวิธีการเล่นมือถือยังไงนะ ไม่ให้เกิดการปวดคอบ่าเวลาที่เราต้องเล่นมือถือนานๆ หรือต้องทำงานในมือถือนานๆกันนะครับผมไปชมกันเลยครับ สำหรับวิธีการจับมือถือนะของคนทั่วๆไปที่ผมเนี่ยพบเห็นได้บ่อยที่สุดเลยก็คือเขาจะชอบเอามือถือนะฮะมาวางที่พุงแล้วก็ก้มหน้าเล่นลักษณะนี้นะครับผมถ้ามองจากด้านข้างก็คือมันจะเล่นลักษณะนี้นะฮะคือคอของเราเนี่ยมันแทบจะพับไปเลยนะฮะซึ่งการที่เล่นแบบนี้นะฮะมันจะทำให้กล้ามเนื้อช่วงคอช่วงท้ายทอยนะฮะแล้วก็ช่วงบ่าของเราเนี่ยมันทำงานหนักมากนะเพราะกล้ามเนื้อทั้งสามส่วนนี้นะครับผมมันทำหน้าที่ในการเงยหน้าขึ้นนะฮะแต่การที่เราก้มหน้าค้างอย่างนี้ตลอดนะมันเหมือนกับว่าเราแบบไปยืดกล้ามเนื้อช่วงท้ายทอยช่วงคอและช่วงบ่าเนี่ยอยู่ตลอดเวลาและขณะเดียวกันอ่ะมันยืดอย่างเดียวไม่พอนะมันต้องออกแรงเกร็งเพื่อไม่ให้คอของเราเนี่ยมันตกพับลงไปแบบนี้ด้วยนะครับผมซึ่งการที่เราเกร็งนานๆนะฮะมันจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยเกิดการตึงเกิดการล้าพอล้ามากๆแต่ยังคงทำพฤติกรรมเดิมๆเพราะความเพลินจากการที่เราเล่นมือถือหรือดูหนังนะฮะมันก็จะทำให้เกิดการตึงสะสมและปวดล้าสะสมจนเวลาผ่านไปเป็นเดือนๆเป็นปีๆยังทำพฤติกรรมเดิมๆเนี่ยก็จะแสดงอาการปวดขึ้นมาและทำให้สรีระของคอของเราเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับผมคือจากเดิมที่คอของเราเนี่ยตรงปกติแบบนี้นะฮะหลังหูหลังหูตรงกับแนวหัวไหล่แต่คนที่ก้มหน้าเล่นมือถือแบบนี้นานจะเป็นบุคลิกแบบนี้เลยก็คือเป็นคนที่คอยื่นแล้วก็ไหล่ห่อหลังค่อมนะฮะซึ่งจะทำให้เราเกิดการปวดคอบ่าเรื้อรังได้แม้กระทั่งเวลาที่เรานอนนะฮะคนประเภทนี้จะนอนหมอนเตี้ยไม่ค่อยได้นะฮะพอนอนหมอนเตี้ยปุ๊บเขาจะรู้สึกว่าไม่สบายคอเลยฮะต้องคือต้องนอนหมอนสูงพอยิ่งนอนหมอนสูงเทิร์นหมอนสูงคอมันก็ยิ่งถูกดันถูกดันถูกดันก็กลายเป็นคนคอยื่นมากกว่าเดิมอีกนะฮะฉะนั้นการปรับพฤติกรรมการเล่นมือถือในเบื้องต้นก็คือให้เราเอาศอกของเรานะฮะศอกของเรามาวางที่ลำตัวลักษณะนี้นะครับผมและจากนั้นเราก็เล่นมือถือแบบนี้นะฮะเลี่ยงการก้มหน้านะครับผมเราจะไม่ก้มหน้าเยอะก้มหน้าเต็มที่ก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า องศาเนี่ยก็คือประมาณนี้นะฮะแล้วก็เล่นมือถือตามปกติไปนะครับผมแล้วก็มือจับแบบนี้ก็ได้นะฮะแบบนี้จะค่อนข้าง save ตัวกล้ามเนื้อช่วงคอบ่าเราเนี่ยได้พอสมควรนะฮะและกระดูกคอเนี่ยก็จะไม่ถูกใช้งานมากเกินไปจนเกิดการกระดูกคอเสื่อมที่ไวกว่าอายุกว่ากำหนดนะครับผม หรืออีกกรณีหนึ่งนะฮะถ้าเราเล่นมือถือมือเดียวนะฮะบางคนที่ชอบเล่นมือถือมือเดียวเขาจะชอบทำอย่างเงี้ย เล่นแล้วก็เล่นกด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 อย่างนี้นะครับผมถ้าเป็นคนที่ชอบเล่นมือถือมือเดียวหรือดูหนังดูทีวีในมือถือและถือมือเดียวนะฮะก็ผมแนะนำว่าให้เราสมมติเราถนัดขวาเนี่ยผมก็ถือมือขวามือซ้ายเอามือกดอกอย่างนี้ฮะแล้วเอามือขวากดลงไปที่ตัวมือของเรานะฮะกดลงไปอย่างเงี้ยไม่ได้กดแบบกดอะไรขนาดนั้นนะฮะแค่กดลงไปธรรมดาแค่นี้นะฮะวางหน้าลงไปแล้วก็เล่นมือถือตามปกติหน้าของเราเนี่ยมันก็จะก้มไม่มากนะครับผมมันก็จะก้มอยู่ประมาณนี้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเต็มที่นะฮะซึ่งถ้าเราเล่นนานๆหรือต้องถนัดการใช้มือเดียวเนี่ยก็ให้ทำแบบนี้จะดีกว่านะครับผมบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยถ้าอยู่ท่านี้แบบนี้มันจะเมื่อยแขนหรือเปล่านะฮะส่วนใหญ่ไม่ค่อยเมื่อยเลยถ้าเราทำถูกนะฮะเต็มที่ก็คือจะรู้สึกว่าแค่ตึงๆตัวกล้ามเนื้อไบเซ็ปและคนส่วนใหญ่กล้ามเนื้อไบเซ็ปของเขาเนี่ยมันจะแข็งแรงอยู่แล้วนะจากการที่เราต้องยกของหิ้วของอะไรพวกนี้เนี่ยครับผมมันจะแข็งแรงอยู่แล้วมือถือแค่นี้เครื่องเบาๆแค่นี้มันไม่มีปัญหาหรอกครับผมลองทำกันดูนะฮะฝึกบ่อยๆเดี๋ยวก็ชินนะครับผม สำหรับวิธีการเล่นมือถือในท่านั่งนะที่เล่นกันแบบท่าผิดที่พบได้บ่อยเลยก็คือคนส่วนใหญ่ชอบเอามือถือวางแบบนี้ฮะแล้วก็ก้มเล่นแบบนี้นะฮะถ้าสายตาสั้นหรือมีอะไรที่น่าสนใจในมือถือมากๆนะเขาก็จะก้มหน้า เยอะแล้วก็กดแบบนี้นะฮะสังเกตว่าการทำแบบนี้มันจะทำให้เราเนี่ยก้มหน้ามากขึ้นนะครับผมหลังก็ค่อมมากขึ้นถ้าคนที่ทำพฤติกรรมแบบนี้บ่อยๆนะคือจะเป็นคนบุคลิกหลังค่อม หลังค่อมไหล่หอกและสารนี้เลยนะครับผมฉะนั้นเราควรเซตท่านั่งนะฮะให้นั่งหลังตรงศอกตั้งนะฮะและให้ตัวมือถือเราเนี่ยอยู่ใกล้ระดับสายตานะไม่ใช่ใกล้ดวงตาของเรานะคือใกล้ระดับสายตาคือตาของเราเนี่ยปกติต้องมองตรงนะฮะเรามองลงต่ำประมาณสิบห้าองศาประมาณนี้นะคือความยาวช่วงท่อนแขนของเราเนี่ยพอดีนะฮะแล้วก็ถ้าเราเป็นคนสายตายาวก็อาจจะยื่นไปไกลหน่อยอย่างนี้แล้วก็เล่นก็ได้นะฮะก็คือเราจะไม่ค่อยเมื่อยตัวคอบ่ามากและขณะเดียวกันก็ไม่ค่อยปวดข้อมือจากการที่เรากดมือถือนานๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมก็ให้ถ้าเล่นมือถือในท่านั่งก็ให้เซตท่าแบบนี้นะครับ เพื่อนๆเนี่ยอาจจะนึกสงสัยกันนะว่าทำไมการที่เราก้มหน้านานๆเนี่ยมันถึงทำให้กล้ามเนื้อช่วงคอบ่าเนี่ยมันต้องออกแรงมากขึ้นต้องเกร็งมากขึ้นนะฮะแล้วการที่เราอยู่ในท่าคอตรงเนี่ยกล้ามเนื้อช่วงคอบ่าเนี่ยมันไม่ได้ออกแรงเหรอเมื่อเทียบกับการที่เราก้มหน้าเล่นมือถือนานๆนะฮะต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าผมจะเปรียบเทียบการที่ผมหน้าตรงเนี่ยก็เหมือนกับว่าผมเนี่ยถือดัมเบลอยู่ในท่านี้นะฮะซึ่งการที่ผมอยู่ในท่านี้นะฮะมันทำให้ตัววัตถุเนี่ยมันอยู่ใกล้กับตัวแกนกลางร่างกายของผมนะใกล้ใกล้จุดศูนย์ถ่วงร่างกายของผมนะครับผมแต่ถ้าผมยื่นแขนออกไป ลักษณะนี้นะฮะถือดัมเบลออกไปลักษณะนี้นะน้ำหนักห้ากิโลเนี่ยถือไปลักษณะนี้มันทำให้กล้ามเนื้อช่วงหัวไหล่ของผมเนี่ยมันต้องออกแรงเกร็งมากขึ้นซึ่งถามว่าการที่หัวไหล่ของผมเนี่ยต้องออกแรงเกร็งมากขึ้นมันทำให้มันเกิดจากตัวน้ำหนักดัมเบลเนี่ยมันมากขึ้นตามหรือเปล่านะคำตอบคือไม่นะฮะผมถือแบบนี้กับถือแบบนี้น้ำหนักดัมเบลเนี่ยมันเท่าเดิมนะครับผมแต่การที่ผมถือแบบนี้แล้วน้ำหนักหัวไหล่เนี่ยมันต้องออกแรงเกร็งมากขึ้นก็เนื่องจากว่าวัตถุสิ่งของนะฮะถ้ายิ่งอยู่ไกลจุดศูนย์ถ่วงนะอยู่ยิ่งอยู่ไกลจุดศูนย์ถ่วงก็คือลำตัวของเราเนี่ยฮะยิ่งอยู่ไกลมากขึ้นเท่าไหร่กล้ามเนื้อยิ่งต้องออกแรงประคองนะฮะไม่ให้วัตถุเนี่ยมันเกิดการตกลงไปเนี่ยมากขึ้นเท่านั้นนะฮะแล้วถ้าเรายิ่งอยู่ไกลมากขึ้นไกลมากขึ้นไกลมากขึ้นเนี่ยกล้ามเนื้อช่วงหัวไหล่เนี่ยยิ่งต้องออกแรงหนักขึ้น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 เป็นเงาตามตัวเลยนะครับผมเช่นเดียวกันนะฮะถ้าศีรษะของเราเนี่ยอยู่ในแนวตรงลักษณะนี้นะครับผมซึ่งศีรษะของเราเนี่ยมันอยู่ใกล้จุดศูนย์ถ่วงของร่างกายนะฮะกล้ามเนื้อไม่ต้องออกแรงเยอะอะไรมากมายแต่ถ้าเราเป็นคนคอยื่นแบบนี้นะฮะกล้ามเนื้อคอบ่าเริ่มจะออกแรงมากขึ้นแล้วพอยื่นอย่างเดียวไม่พอถ้าเราก้มอย่างนี้ด้วย สังเกตไหมว่าศีรษะของผมเนี่ยมันยิ่งอยู่ไกลออกจากลำตัวเนี่ยมากขึ้นนะพอยิ่งอยู่ไกลออกจากลำตัวมากขึ้นกล้ามเนื้อช่วงท้ายทอยคอและบ่าเนี่ยยิ่งต้องออกแรงประคองศีรษะผมเนี่ยไม่ให้มันเกิดการตกตุ๊บลงไปมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับผมจึงเป็นที่มาว่าทำไมการที่เราก้มหน้าเล่นมือถือนานๆถึงทำให้ปวดคอและทำไมผมถึงย้ำนักย้ำหนาในคนไข้ที่มาคลินิกของผมนะฮะว่าอย่าก้มหน้าเล่นมือถือให้เล่นท่านี้เท่านั้นนั่นเองนะฮะและเพื่อนๆเนี่ยมีข้อสงสัยนะหรือผมพูดประเด็นไหนที่ไม่เคลียร์นะเพื่อนๆเนี่ยสามารถคอมเมนต์แล้วก็ทักเข้ามาคุยเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ